ไอ จ่าจรูนหาเสียงคนเมื่อกี้ดิไอคนที่บอกพูดเสียงดังอ่ะ เพราะว่าเราพูดอยู่ 3-4 คน
หมวกเหลืองครับ
จ่าจรูนหาดิ หมวกเหลืองพูดเหรอหมวกเหลืองพูดเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณตำรวจ
ใครหมิ่นประมาทตำรวจครับเมื่อกี้
ต้องเช็คเสียงนะครับ
ดับเพลิงครับดับเพลิง
คนนี้ตำรวจอะไรครับอันนี้ยศอะไรครับตำรวจบิงซูป่ะครับ
อะไรนะคะ
ใช่ตำรวจบิงซูไหมครับ
โอ้โห
เดี๋ยวคุณตำรวจบิงซูต้องตรวจ สรีระร่างกายในการเป็นตำรวจอย่างแท้จริงกับพวกผมนะครับ
จริงครับผม
ทางนี้ครับทางนี้ครับจ่าทางนี้เหมาะกว่า
อะไรคือยังไงคะ
ว่าคุณร่างกายคุณพร้อมที่จะเป็น
โอ้โหพร้อมมันล็อกมาเลยอ่ะมันล็อกมาเลย มันล็อกมาเลย
มาครับมาครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องหลบนะครับคนที่ไม่เกี่ยวข้องหลบด้วย
ไหนครับ
จ่ามันจะดูโจ่งแจ้งมานะเราต้องไป
ตรงไหนคะพี่
เดี๋ยวเราเข้าไปตรวจที่อื่นกันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตรวจที่อื่นครับแต่ผมขอจองตัวตรวจสรีระคุณนะเพราะว่าคุณเหมือนดูร่างกายคุณกำลังเปราะเปียกไม่พร้อมที่จะทำงาน
หนูพร้อมค่ะหนูพร้อม
โอเคครับพร้อมก็พร้อมครับ
หมวก
เดี๋ยวว่า
ตำรวจบิงซูมากับแฟน
ผมก็พร้อมครับ
สวย
หน่อยค่ะ
ถือว่าแฟชั่นอัปเดตนะ
แม่เขามากับคู่หูหรือเปล่า คู่หู
ใช่หนูไม่รู้จักชื่อพี่เขาด้วยค่ะหนูมาด้วยกัน
ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเหมือนกันครับ
ใช่ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออ่ะ
เห็นเขาหนูเห็นเขาเปิด
จ่าจะรู้
ครับ
จ่าจะรู้เอาแหมาครอบหมาดิมันกัดกูเนี่ย อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายใจอย่าทำร้ายหมาต่อหน้าประชาชนอย่าทำร้ายหมาต่อหน้าประชาชนมันดูไม่ดี อย่าทำร้ายต่อหน้าประชาชนเราเป็นตำรวจห้ามทำร้ายสัตว์ต่อหน้าประชาชน มันไปแล้ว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 ตามมันตามมัน
อุ้ยพี่ถึงลูกซอง
เราต้องห้ามทำร้ายคนพลเมืองดีและประชาชนแล้วก็ พวกหมาพวกสัตว์อะไรเงี้ยห้ามทำร้ายต่อหน้าประชาชนไม่งั้นประชาชนเขาจะไม่นับถือเรานะ
ขอเงิน
โอเค
ขอเงินบ้างได้ไหมขอเงินบ้างได้ไหมครับขอเงินบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับได้ ผมอยู่เหลืออยู่
นี่คอลเซ็นเตอร์นะ
ขอ
เงินเมื่อกี้คอลเซ็นเตอร์นะ
ขอ
เตือนไว้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ตามเป็นคนนี้ไว้ด่วนเลย
ขอบคุณครับขออุ้ย
หมดตัวแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม มีเงินบ้างไหมครับมีเงินบ้างไหม ฮัลโหลครับ
เราจะเล่นยังไงดีครับจ่า
ไปครับเดี๋ยวเราค่อยตรวจสรีระร่างกายนะครับ
คนนี้มีคนถ่ายกันนะ
ทำไมพี่
ขอหมื่นนึงได้ไหมหมื่นนึง
หนูพร้อมเป็นตำรวจเนี่ยหนูอยากแบบ ปกป้องประชาชน
ผมขอแก้ไข
อันนี้ครับหนูเป็นนักเรียนตำรวจวิงซูครับ
มีเงินไหมครับขอ5,000ได้ไหมครับขอ5,000ได้ไหม
มีครับได้ครับเลขกระเป๋า
เลข26ครับผม
โอ้โห
ผม
เอาให้กันง่ายอย่างงี้ให้กันง่ายอย่างงี้เลยเหรอ
ไม่หลอกก็ไม่หลอกก็ไม่หลอกก็หลบหน่อย
โอ้อันนี้หล่ออันนี้หล่อแล้วเหรอครับ อันนี้หล่อแล้วเหรอ แต่งตัวอย่างกับมาสคอตในดิสนีย์อันนี้หล่อแล้วเหรอครับ
เอางี้ผมไม่ต้องพูดเลยดีกว่าเดี๋ยวให้ผู้หญิงเขาตัดสินดีกว่า
จ้ายังไง
เดี๋ยวรอเขาโอนเงินก่อนนะครับผมไม่หล่อแต่ว่าสาวโอนเงินให้อะ
เออนะคะ
โอ้ย10,000ด้วย
อุ้ยขอโทษค่ะ
ดู
ใจเปล่า
ช่วยดูหน้าผมหน่อยว่าหน้าผมกับหน้าเจ้าที่นี่ใครหล่อกันครับ
อะไรนะคะ
ผมหล่อไหมครับ
หล่อครับหล่อ
โอ้โห
เอาแล้วผมรับแล้วผมรับ
ผมสี่คนครับ
หมุนอูลองอูตองเลยค่ะหมุนอูลองอูตองเลยอูลอง
เอางี้ที่เทียนพรรษายังไม่เสร็จอ่ะเพราะว่าผมยืนหล่อตรงนี้ไง
ไม่ใช่ที่เสื้อ
จมูกเหมือนเพื่อนหมาแหงนเลยจมูกเหมือนเพื่อนหมาแหงนเลยอะ
เอาเฮ้ยมีประมาทนะจ่าจรูนจ่าจรูน
กลับเลยไหมครับเนี่ย
จ่าจรูนมีประมาท
ที่
ในเลเวลโดนมีประมาทในเลเวล
ล็อกมาเลยนะครับเหมือนรู้เลยว่าเขาอยู่ไหนล็อกมาเลยแต่ไกลเลยอะรู้เลยว่าใครอยู่ไหนรู้เลยรู้เลย
อะไรผมตรวจ
รู้เลยอ่ะนี่ขนาด ID card ยังแสดงไม่ได้นะครับเนี่ย
คุณเป็นอะไรครับคุณเป็นอะไร
อะไรครับผมก็คุยกับตำรวจผู้หญิงครับผมใช่ไหมครับ
ใส่นกคุม
ผมตามดูทำไมอ่ะก็ผมตามทำไมอ่ะก็ผมจะตามดูแลทุกคน
แล้วพี่รู้ชื่อหนูได้ไง
อ้าวอ้าว
อ้าวแล้ว
ก็ในวอลครับทำไมในวอลมีคนแสดงชื่อ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับ
รู้ได้เหรอว่าหนูหน้าตาเป็นแบบนี้
อ้าว
เอาผมก็บอกผมก็พูดแบบ
เห็นอะไรในวอเห็นอะไรในวอพูดมาเห็นอะไรในวอเห็นอะไรในวอ
ยศครับเห็นยศ
ยศอะไรคะในวอมันไม่ได้ไม่แสดงยศไม่ใช่เหรอ
ก็ผมเห็นยศคุณครับยศเนี่ย TPDI บิงซู Next Style เนี่ย
อ๋อ
ใช่
เอางี้ถ้าสมมติงานผิดกฎหมายเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะทำคือคุณจะทำอะไรครับการปฏิบัติหน้าที่ขั้นตอนแรกคุณทำอะไร
ผมเป็นตำรวจ
คุณจะทำอะไรขั้นตอนคุณเนี่ยอ่ะ
เอาก็จับไงครับเราทำอะไรอ่ะ
ไม่กดรับเคสก่อนเหรอคะ
โอ้โหนี่ไม่ผ่านนะครับนี่ผู้หญิงยังรู้นะครับผู้หญิงยังรู้เลยนะครับผม
แล้วไม่ว่าทำอะไรก่อนก็จับมันก็เหมือนกดรับเคสขอโทษครับก็กดรับเคสไง
ไม่ครับไม่พี่ต้องกดรับเคสก่อนครับแล้วก็บอกคนในวอลว่ากดรับเคสแล้ว
อ๋อต้องพูดด้วยเหรอ
ใช่ครับแล้วพี่ก็ค่อยขับรถไป
อ๋อผมไม่ได้สมัครแนวนั้นครับผมสมัครมาแนวเจรจาครับแนวอาชญากรรมอันยิ่งใหญ่ครับผมไม่ได้มาจับพวกโจรกระจอกกระจ้อยแบบจบวงจบปูนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มองอะไรครับมองอะไรครับมองต่ำอะไรมองอะไรครับฮะ
ทำไมครับก็ไม่ชอบไฟสูงครับชอบไฟต่ำ
ไฟตามมาผมรักไฟตามมาจับชอบฟังเพลง
จมูก
ใช่
จมูกนี่ผมขอรถเข้าไปกลับเลย
อ้าว
ที่
ถ้าเราจะกลับเป็นพวกเฟอร์รารี่เท่านั้นนะต้องเป็นพวกเฟอร์รารี่นะพวกเฟอร์รารี่เท่านั้นนะเฟอร์รารี่พวกลาโบกินี่ต้องรถหรูเท่านั้น
พุ่งจัดแล้วจมูกพุ่งจัดเลยครับ
ก็ทำไมครับปลาย slope พุ่งกลางน้ำ
หายใจสะดวกแน่นอนผมบอกเลยไม่มีทางเป็นภูมิแพ้คนเนี้ยหายใจคล่องอ่ะ เดี๋ยวขอตัวนะผมพอดีว่าผมมีธุรกิจต้องไปทำไง
เออไม่มีใครถามแล้วครับไม่มีใครถามแล้วไปเลยครับธุรกิจอะไรครับธุรกิจอันนี้ธุรกิจอะไรไง
ไม่แล้วพี่เป็นตำรวจพี่พูดแบบนั้นใส่ประชาชนได้ยังไง
เอา ธุรกิจขายอ้อยขายไอ้นี่ปอก
เขามีแต่ slope ปลายพุ่งนะครับวันนี้ slope ปลายขึ้นนะครับผม
ทำไม slope พุ่งผาย ไปดูในโต๊ะดีกว่า
เอางี้เล่นไหมกูว่ามึงตีแตก
เล่นว่า
กล่องดำอ่ะเอาไหมกล่องดำอ่ะ
มันมีเหรอ
มีแฟชั่นไปที่แฟชั่นแล้วดูกล่องดำ
แฟชั่นนะ
ว่ามึงตีแตกอ่ะเอาไหม
กล่องสุ่มแฟชั่นบล็อกกันเหรอ
ตีแตกหนึ่งพอ
ไม่กล่องสุ่มอันนี้เหรอ
ใช่กล่องสุ่ม
แฟชั่นบล็อกกันเหรอ
พี่พูดผมตีแตกเลยนี่พี่
อ้าว
มันไม่มีการ์ดให้คราบอ่ะ
อ้าวก็เปิดกล่องสิ
กล่องไหน
กล่องเบต้า
อ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะครับ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาเท่าไหร่
หนึ่งพอ
เท่าไหร่10,000 10,000 9 10,000 10,000เอาไหม10,000
อ่ะเดี๋ยวอ่ะว่ามึงตีไม่ติด
10,000เอาปะล่ะ
มาเดี๋ยวตีไม่ติดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
10,000 เจ็ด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 10,000โอนมา
อะไรมึงทำอะไรทำอะไร
ตีแล้ว
มันได้ยินเสียงคนอื่นได้ยินเสียงอย่ามา
อะไรฮะมันตียากเหรอ
อย่าโกหก
เฮ้ยกูตีอาวุธได้แล้วนี่หว่า
อะไรมีตังค์หรอสภาพ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
เหรอโอ้โห
ใช้50,000
เยอะจังวะกูรู้ว่าฟรี
ยังไง
มี16,000อยู่เออได้อยู่
ไปผมจะไปฟาร์มอ่ะ
ไปไหนไปฟาร์มไหน
ผมจะไปฟาร์มรอบเมืองผมขยันที่สุดแล้วในเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ผมจะไปฟาร์มเหมืองด้วย
เดี๋ยวไปดูได้ไปพาไปดูเลยเนี่ยไม่ได้มาไม่ดู
ได้ขอเราขับรถตำรวจมึงดิ
ขับได้เหรอเขาให้ขับได้เหรอ
ขอเราขับรถตำรวจมึงดิ
เขาให้ขับได้เหรอ
ขอเราขับบ้างสิ
เขาให้
จะห่วงทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
กูไม่ได้ห่วงแต่กู
ตั้งแต่มียศบนบ่ามันโอ้โหมันแบบมันเบ่งมันเก่งเหลือเกินอ่ะ
ก็กูถอดถุงมือมาก็มีหลายดวงอ่ะที่จะเห็นฮัลโหลครับคุณบิงซู
หลบนะครับหลบ
ไอ้ตำรวจนี่เขาสามารถแบบเขาสามารถโสดเหมือนคุณบิงซูได้ไหมครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
แล้วตำรวจนี่เขาสามารถโสดเหมือนคุณบิงซูได้ไหมครับ
สามารถโสด
ใช่ครับ
คืออะไรครับคืออะไรคำถามอะไรครับ
มีคนอยากพบครับนายท่าน
อะไรนะครับ
มีคนอยากพบ
ในอำเภอแต่งตัวแบบไหนเหรอคะ
เฮ้ยนายเดี๋ยวแจ้งในบอลครับว่าไอ้ตำรวจนี่มันปล่อยรถหลุดเดี๋ยวผมขับไปสอนอ
ได้
บอกผบมาล็อกมาหน่อยครับบอกผบเอ้ยเอ้าเรียกคุยผบนะครับบอกผบว่ารถหลุดครับไอ้จ่าเนี่ย
ผบครับจ่าจุกทำรถหลุดครับ
มาเลเบลด่วนเลยครับ
มาเลเบลด่วนเลยครับ
ไอ้จ่าจุกมึนจัดเลยครับไอ้จ่าจุกมึนจัด
สวยครับสวยรับหลังไปครับไอ้ตัวนี้มันตัวขี้เกียจแล้วตัวขี้เกียจแล้วโคตรมึนแล้วตัวนี้ตัวขี้เกียจแล้วสันหลังยาวด้วยครับตัวสันหลังยาวด้วยตัวเนี้ย
สันหลังยาวด้วยครับ
ใช่ครับผม
ขอแต่มันนี่ประชาชนครับจ่าจัดการนะครับ
เอออุ้ยเขาถือไม้กันเต็มเลยอ่ะ
ทำอะไรกันบ้าง อะไรแบบนี้
โดยการดื่มน้ำเปิดฝาก่อนครับ ไม่เขย่าขวด แล้วก็กินข้าวโดยใช้ช้อนและส้อมแล้วก็จาน
ที่นี่มีแต่ข้าวเหนียวไก่ย่างเลยค่ะ
ที่
ตำรวจหน้าตำรวจหน้าคุณนะครับ
ครับผม
โอ้พระเจ้า
ว่าเขาอาบน้ำตรงไหนครับ
มัน
เดี๋ยวคุณไฟเลี้ยว ผมจะมาปรึกษาอีกทีนะผมขออนุญาตไปตรวจลาเมืองก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ผมต้องไปตรวจเมืองเพราะเมือง
คุณกำลังจะบอกว่าให้ฉัน
เมืองวุ่นวย
ใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิดไปก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตามมีตามเกิดครับแต่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ครับ
อ๋อ
เมืองนี้เขาเรียกแบบบุฟเฟ่ต์ครับ
โอเค
หากินกันเอาเอง
อ๋อโอเค
แล้วเจอกันครับคุณไฟเลี้ยว
ตรงนี้มีที่แหล่งแย้ไล่แย้ไหมคะ
ฮะอะไรนะ
ใครก็ได้
คุณตำรวจครับอาบน้ำตรงไหนครับ
เพราะรถไปได้แค่นี้
มันมีที่แหล่งแย้แบบว่าขุดแย้มา
ไม่งั้นคุณก็วงมาอุ้มผม
พี่จะขุดแย้กินเหรอครับ
แล้วสาวน้อยคนนี้คือตำรวจสาวใช่ไหมคะโอ้ฉันดีใจจังในประเทศนี้ไม่ค่อยเจอ
มึงลงมาอุ้มกูสิครับฮัลโหลในรถ มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
ค่ะ
บิงซูโอเค
อุ้มมันอุ้มได้ปะมันอุ้มไปได้ปะ
ยุค 90เลยใช่ไหมจ๊ะ
90นั่นแหละครับ ปี2000 Gen 4ครับ คุณไฟเลี้ยว
Gen 4แล้วคะแต่รถเหมือนวอลโว่รุ่นคุณย่าฉัน
Gen Z นะครับ
อัลฟาอัลฟา
เขาเรียกว่ารถ future ครับ รถ future
อะไรครับ future อะไรครับ
รถ future ไง หนัง future อะ
รังสิตหรือเปล่าครับเรืออะไรครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฟิวเจอร์พาร์คโอ้มันอุ้มได้ด้วยเหรอวะมันนี่เขาเรียกว่าอุ้มบักไหม
ไม่